ตำหมักแตง
ว่าตำหมักแตงตอนเช้านี่บ่คักปานใดเด้เนาะ
คักแล้ว ใบแล้ว
<laughs> คือว่าแล้วผู้ใดเพิ่นมักกะกินแล้วอยู่เด้
เออ
แล้วอยู่บ่แหละ
เออ
เออ ใครอยู่ ข้อยว่าตำตอนเที่ยงแหละคักเนาะ
เออ
ซาข่อยดอกว่าจักได้ผู้เพิ่นมักกะมักอยู่ได้ตอนเช้ากะ มันอากาศเย็นๆ แน่ ตำแตงตอนเช้าให้เย็นคักเลยเนาะ
เออ
เออ นางโกคือลาวนี่ก็สิสำบายอยู่ดอก ต่วยใส่ต่วยใส่โลด <laughs> หันว่าลูกนั่งเลย ลูกยืนในบัดนี้ เออ คุณสาวแต๋วแล้วก็ยังซักผ้าบ่แล้ว กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ กับพ่อกับสว่างอีกคือเก่าคือเดิม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าพี่น้องอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะ สว่างกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจอีกคือเก่าเด้อ พ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับสว่างตอนนี้เนาะ ก็ยังอยู่เฮือนน้องน้ำฝนกับน้องแต๋ว สาวแต๋วเนาะ สิว่าน้องแต๋วก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าอายุเพิ่นก็น้อยกว่าสว่างพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อช่างเด้อ
สบายดี
เออ ใส่รถเนาะ กินข้าวเช้ากับหยังเด้ช่างมื้อนี้
ตำหมักแตง
ว่าตำหมักแตงตอนเช้านี่บ่คักปานใดเด้เนาะ
คักแล้ว ใบแล้ว
<laughs> คือว่าแล้วผู้ใดเพิ่นมักกะกินแล้วอยู่เด้
เออ
แล้วอยู่บ่แหละ
เออ
เออ ใครอยู่ ข้อยว่าตำตอนเที่ยงแหละคักเนาะ
เออ
ซาข่อยดอกว่าจักได้ผู้เพิ่นมักกะมักอยู่ได้ตอนเช้ากะ มันอากาศเย็นๆ แน่ ตำแตงตอนเช้าให้เย็นคักเลยเนาะ
เออ
เออ นางโกคือลาวนี่ก็สิสำบายอยู่ดอก ต่วยใส่ต่วยใส่โลด <laughs> หันว่าลูกนั่งเลย ลูกยืนในบัดนี้ อีกคนไปใส่เลย คือว่าให้ผู้นั่นมาแทน คือว่าได้มาแทนไผก็อันสร้างอีกคนน่ะ
ไปเมาพู้นแล้ว
ฮะ
ครับ เมาโฮงเฮียนปลาไหล
โอ้ โฮงเฮียนบ้านปลาไหลบ่ เพิ่นไปหับเหมาเนาะได้เงินแน่ ก็พอดีมอบงานให้ทางผู้นี้ ก็พอมีงานเฮ็ดก็พอได้เงินซื้อเนาะ
ไปบนเงินหลายๆคนแหละ
<laughs>
ไปหับเมาเอง
เออเพิ่นหับเหมาเอง
เออ
เป็นช่างมาได้จักปีแล้วนี่
ใช่
เจ้านั่นแหละ
เอ้ย หาก็เฮ็ด2-3 เดือนนี่แหละ
โอ้เฮ็ด2-3 เดือน คิดว่าเฮ็ดหลายปีนะคิดคือละเอียดละออคักแท้ซั่นเนาะ สร้างบางคนนี่เฮ็ดคือลืดกินลีดเลย
หาก็เฮียนเฮ็ดไปสร้างเพิ่น
อืม
สร้างใหญ่เพิ่นยังสร้างใหญ่ปุ๊บ
สร้างอันผู้คนใช้ชุดเวียดแน่เนาะแม่นบ่ ลืมแหละบ่ได้เห็นแล้วแต่อันนั่นโลด คือสิแม่นผู้นั้นแหละเนาะ ผู้คนใส่ชุดเวียดน่ะ
เออเพิ่นยังมืออยู่นะยังมือบ้านจะหน่อยมา
เออบ่แม่นคนนั้นบ่ เข้าใจผิดจ้ะเนาะ
อ๋อ
เออผู้สูง
สูงพูน
เออ
ยาวพูน
ผู้สูงๆที่ว่าเพิ่นขึ้นไปตัดอันมือมุง หลังคาแล้วนั่นเนาะ ผู้ใส่ชุดเวียดนั่นยังบ่ทันมา
ยัง
เมื่อบ้าน
มาเมื่อบ้าน
เออบ้านเพิ่นอยู่ทางไหนนะ
โอ้แถวบ้านโนนทาง
อืม บ้านเฮ็ดข้าวเหมานั่น
แม่น
เพิ่นเฮ็ดข้าวเหมาได้บ้านเพิ่นนะยังเฮ็ดข้าวเหมาอยู่
นี่มันอยู่บ้านขมวน
อ่า
บ้านเกิดเพิ่นอยู่พูน
ขาดอันสองช่างเนาะยังบ่มามื้อนี้ ขาดช่างสองคน ซักละเอียดนะออกคักอันนี้ป่านนี้ยังบ่แล้วเนาะสบายดีคือเก่าเด้อสาวแต๋วเด้อ ว่าบ่แน่ควรใช้เจ้าแล้วพูด <laughs> เอาแพบใช้แล้วก็สบู่ใช่อีกบ่ อืม ใกล้อยู่ดอกน้ำก็แห้งอยู่ ล้างไล่ก็ทั้งใช้รถ ຄວັນ ຄວັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະຫວ່າງໄປກໍຄືພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄິດວ່າເປັນຊ່າງອັນທີ່ວ່າໃສ່ຊຸດຫວຽດນັ້ນເນາະ ແທ້ຈິງຊ່າງຜູ້ສູງໆເນາະ ເພິ່ນກໍຮັບເໝົາ ຮັບເໝົາເອງເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍໃຫ້ ເລີຍໃຫ້ຊ່າງຜູ້ນີ້ມາແທນ ມາປ່ຽນເພິ່ນເນາະ. ໄປຊິໄດ້ເດ້ເນາະ ໄປໄຮ່ໄປນາບໍ່ ຕາມຫຼັງກັນເລື້ອຍໆໄປ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ວັນອາທິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງນ້ອງນັກຮຽນເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍໄປໄຮ່ໄປນານຳແມ່ເພິ່ນເດ້ ລູກລາວຜູ້ດຽວເບິດບໍ່ເນາະ ສີ່ຫ້າຄົນນີ້. ດິນນີ້ເນາະ ບ່າວຕຽງເພິ່ນໄວ້ອັນໃສ່ຂັ້ນບັນໄດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂັ້ນບັນໄດຂຶ້ນເຮືອນສາວແຕ໋ວເນາະ. ກະທາງສະຫວ່າງເຫັນນັ້ນ FC ມິ້ນມາສ່ອງສະຫວ່າງເນາະ ວ່າດິນນີ້ວ່າເພິ່ນໄວ້ໃສ່ອັນບັນໄດບ້ານສາວແຕ໋ວ ກະໃສ່ກະຄືຊິບໍ່ຫຼາຍດອກເນາະ ເພາະວ່າເຮືອນສາວແຕ໋ວກະບໍ່ສູງປານໃດເນາະ. ອາກາດກໍໜາວໜາວເນາະ ດູແລສຸຂະພາບແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ວ່າພີ່ນ້ອງຢູ່ໃກ້ຫຼືວ່າຢູ່ໄກເນາະ. ຖ້າວ່າຢູ່ຕ່າງປະເທດແຮງຊິໜາວເນາະ ຂະໜາດອັນທາງລາວ ທາງຝັ່ງລາວກໍໜາວພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າຢູ່ຕ່າງປະເທດນີ້ ຄືຊິອັນໜາວແຮງກວ່ານີ້ເນາະ. ມາເບິ່ງຊ່າງໃໝ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນມາມື້ແລກເນາະ. ເຮີ ມີຫຍັງເນາະບາດນີ້ ສຽງລົມພັດສັງກະສີຕົກເດ້.
มาเบิ่งเพิ่นก่อเฮือนสาวแต๋วพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งมือเพิ่นเฮ็ดนี่คือง่าย บัดเฮ็ดเองนี่คือสิกะเกะกะกะ <laughs> ทางช่างผู้นั้นเป็นผู้อันว่าหิ้วคู่ปูนให้เนาะ เพิ่นก็ก่อเป็นอยู่บ่ผู้น่ะ ถ้าว่าก่อเป็นนี่ เลือกก่อเลย สำหรับข้อยจั่งบ่หนักเลย <laughs> ผู้หิ้วคู่ปูนให้พัดแฮงจ่อยซ้ำเนาะ สาวแต๋วก็ซักผ้างอมๆ อยู่ ควรไปหาสาวแต๋วคักปันยัง <laughs> เพราะว่าสาวแต๋วเพิ่นอยู่ทางใต้เนาะ ลมมันพัดไปทางนั้น ถ้าว่าผู้ใดมีอันฝีมือเนาะ ในการก่อสร้างนี่ก็พอได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้เงินใช้เงินสอยอยู่เนาะ ไปหาฮับจ้างฮับบาย ซุมื้อนี้ผัดคนอันเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานหลายเนาะ ลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนาะ เกิดใหญ่มาแล้วก็ไปหาเงินหาทอง ได้เงินได้ทองแล้วก็มาสร้างบ้านสร้างเฮือนเนาะ ก็สิบ่ยากจนคือสมัยแต่ก่อนปานใดเนาะ ก็พอได้ซื้อกินว่าซั่นซะ สว่างก็ว่าสิมาเล่นนำน้องสาวแต๋วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นเมือแต่เช้าพู้นเนาะ เมือแต่เช้าพู้น เพิ่นออกไปลัดรถ จั่งซี้เด้อเนาะ บ่แม่นทางคอนกรีตพี่น้องเอ้ย ก็สิแบบควันแหน่เนาะ เว้าได้หนทางบ้านนอกบ้านนาเฮา ฝุ่นไงง่องแหละ ວ່າບ້ານເພິ່ນບ້ານໂຕເນາະ ບ້ານສະຫວ່າງກໍຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະໄໝແຕ່ກ່ອນບ້ານສະຫວ່າງແຮງດິນຊາຍຫຼາຍ. ທາງພຸ້ນພໍ່ຄ້າເພິ່ນ ໄມ້ເນາະ ໄມ້ບິກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະຫວ່າງມາແຕ່ລະມື້ແລ້ວ ກໍເຫັນແຕ່ເພິ່ນມາຊື້ເອົາໄມ້ເນາະ. ຈັກເພິ່ນຊິເອົາໄປເຮັດຫຍັງ ໄປເຮັດຖ່ານບໍ່? ບາງຄົນກໍວ່າຊື້ເມືອເມືອງຫວຽດເພິ່ນວ່າ ຊື້ເບິດປີ ທຸກປີເນາະ ວ່າຊັ້ນຊະ. ເຫັນເພິ່ນຊື້ຕະຫຼອດ. ເພິ່ນໄປເຮັດຖ່ານບໍ່ເນາະ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບ້ານນ້ອຍກໍເພິ່ນກໍ ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ວັນສິນເພັງເນາະ 15 ຄ່ຳເດືອນ 1 ເນາະ. ກະອັນຊາວບ້ານສາວແຕວເພິ່ນກໍລົງມາຕັກບາດຢາດນ້ຳຕອນເຊົ້າເນາະ ເພິ່ນກໍຄົນບໍ່ຫຼາຍເນາະ ເພິ່ນກໍແລ້ວໄວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າບ້ານສະຫວ່າງປານນີ້ຍັງບໍ່ແລ້ວເລີຍ ປະມານ 10 ໂມງຈັ່ງຕັກບາດຢາດນ້ຳແລ້ວເນາະ. ນີ້ບັດແລ້ວແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ. ກໍຊິລົມແຮງແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມື້ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າສະໄໝແຕ່ກ່ອນເນາະ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເພິ່ນຊິມັກເວົ້າວ່າ ວັນສິນເນາະ ວັນສິນນີ້ຊິລົມແຮງ ແລ້ວກໍຊິໜາວ ຖ້າວ່າເປັນຍາມໜາວເນາະ. ຖ້າວ່າເປັນຍາມຝົນນີ້ກະ ຝົນກໍຊິຕົກແຮງ ວັນສິນເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ມີອັນເຄື່ອງອັນເບິ່ງອີ່ຫຍັງບຸ ສະຫວ່າງກໍເວົ້າບໍ່ເປັນເນາະ ພະຍາກອນອາກາດບໍ ເພິ່ນເບິ່ງບໍ່ເປັນ ເພິ່ນກໍຊິມັກເວົ້າວ່າ ອັນວັນສິນຝົນຕົກແຮງ ຊິໄປຫັ້ນໄປນີ້ ໂອ້ ຢ້ານວ່າພໍ້ມື້ວັນສິນເນາະ ວັນສິນນີ້ຊິບໍ່ໄປໃສ ຢ້ານຝົນຕົກແຮງ ວ່າຈັ່ງຊີ້ນະ. ກະບາງເທື່ອກະຄືແມ່ນຄວາມເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະມື້ນີ້ກະວັນສິນນີ້ກະລົມແຮງໆເນາະ. ເຖິກໜີ ຍ່າງໄປຍ່າງມາເກືອບຢຽບເພິ່ນເນາະ. ມື້ນີ້ກະລົມແຮງພໍສົມຄວນ. ກໍດີອົກດີໃຈນຳສາວແຕວນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່າງກະເລີ່ມມາເຮັດໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວ ກໍຄືຊິໄວຢູ່ດອກເນາະ ເພິ່ນກໍຊິໄດ້ຢູ່ເຮືອນງາມເພິ່ນໄວໆນີ້ເນາະ ເພາະວ່າຍາມໜາວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍນອນຢູ່ຝາກະຈາດ ຖາມເພິ່ນມື້ນັ້ນວ່າ ກະຕ໊ອບອັນຝາກະຈາດເນາະ ກະລົມພັດເຂົ້າກະໜາວຢູ່ເນາະ.
ทางดินบล็อกเฮากะ ก้อนบล็อกเฮากะอันบ่าวไล่เนาะ จัดการให้เรียบร้อยเนาะ ทางช่างมาก่อกะสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย ทางช่างผู้เพิ่นอันว่าหิ้วคู่ปูนให้กะสิได้แต่ผสมปูนแล้วกะหิ้วให้เนาะ กะสิบ่ยากขนบล็อกให้ทางผู้ก่อเนาะ ພຸ້ນ ທາງເຮືອນສາວຝົນກະອັນເປຢູ່ຕາລ່າງແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເລີຍ ເຊົ້າພັດຫຍອງໆຢູ່ເນາະ. ທາງສາວຫຼາຍກໍໄປຫຼິ້ນນຳສາວແຕວເນາະ ເພິ່ນກໍໃສ່ເສື້ອກັນໜາວເນາະ. ບັດສາວແຕວບັດໃສ່ເສື້ອແຂນສັ້ນກໍຍັງຢູ່ໄດ້ເນາະ ທາງຜູ້ອື່ນບັດໃສ່ເສື້ອແຂນຍາວບັກໜາໆກໍວ່າໜາວ. ໂອ້ ສຸດຍອດສາວແຕວເລີຍ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍສະຫວ່າງກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະ. ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທີ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຂອງເດີເນາະ. ສະຫວ່າງກໍບໍ່ມີຫຍັງຕອບແທນ ນຳແຕ່ຄຳອວຍພອນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ປີໃໝ່ນີ້ຂໍໃຫ້ລວຍລວຍເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ພໍ້ແຕ່ສິ່ງດີໆເນາະ ແນວບໍ່ດີກໍໄປນຳປີເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແນວດີໆກໍໃຫ້ໄຫຼມານຳປີໃໝ່ເນາະ. ບໍ່ວ່າສະຫວ່າງ ບໍ່ວ່າອັນພີ່ນ້ອງ FC ເຮົາເນາະ ມີແຕ່ຜູ້ໃດກໍໃຫ້ພໍ້ແຕ່ສິ່ງດີໆເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເວົ້າຫຼາຍບັດຊິວ່າເວົ້າຜູ້ດຽວເນາະ. ສະຫວ່າງກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນທີ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າມາຮັບຊົມອີກຄືເກົ່າເນາະ. ກໍໄວ້ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍສະບາຍດີ.